รัฐบาลหรือธกสมีนโยบายพักชำระหนี้แต่ดอกไม่พักผมว่าทำให้เกษตรกรเคยชินว่ารัสเซียเคยให้จ่ายเอง อันเนี้ยผมบอกเลยครับนโยบายเนี้ยนะครับ พักหนี้ พักหนี้นะ แต่ดอกไม่พัก อันเนี้ย ไม่ใช่เป็นนโยบายช่วยเหลือเกษตรกรหรือช่วยเหลือนะครับ ชาวไร่ชาวนาหรือเกษตรกรไม่ใช่ครับ แต่มันคือการช่วยเหลือธนาคาร การพักชำระหนี้คือการช่วยเหลือธนาคาร นะครับ ไม่ใช่เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรหรือลูกหนี้แต่เป็นการช่วยเหลือธนาคาร เพราะหนี้ยังเท่าเดิมแต่คุณจ่ายดอกเบี้ย ถูกต้องไหม คุณจ่ายดอกเบี้ย ดอกเบี้ยใครได้